You get dressed, I'm like a mess, and you tell me to confess. Shining, shining 그대에게 보여주게.
ถ้าใครเคยดูช่อง Mercular มาแล้วนะครับ น่าจะเคยเห็นเจ้าลำโพงโปร่งใสอย่าง Transparent หรือลำโพงใสแนว DIY ผ่านตากันมาบ้าง ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นลำโพงที่น่าสนใจมาก ด้วยความที่ดีไซน์สวยลงตัวมากๆนะครับทำให้เจ้าลำโพงพวกนี้เนี่ยได้ไปอยู่ในซีรีส์ดังๆ ประกอบฉากหรือตามงานต่างๆ บ้างนะครับ ทำให้ช่วงนี้ก็เป็นกระแสเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบลำโพงสไตล์มินิมอลแต่ทั้งนี้ก็อาจจะติดในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆจนหลายๆคนเนี่ยก็บ่นเข้ามาเยอะเลยครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ Mercular เราก็ไปตามหาตัวหนึ่งมาให้ที่ราคาไม่แรงมาก แต่ว่าได้ดีไซน์ประมาณนี้เลยครับเรียกได้ว่าสวยมินิมอลเหมือนกัน เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาลำโพงไปแต่งห้อง แต่งร้านคาเฟ่ยังไงลองดูตัวนี้เลยครับกับแบรนด์ Jayine ในรุ่น Cassette Mini ราคาก็จะอยู่ที่ 4,990 บาทเท่านั้นครับเขาจะมี 2 สีให้เลือกนะครับก็คือสีดำและสีขาว จะน่าใช้แค่ไหนไปชมรีวิวกันดูครับ
เอ้ยเต็งลำโพงคอมซื้อที่ไหนอะ
mercular
อันเนี้ย
mercular
ลำโพงที่ใช่ยังไงก็ Mercular
สำหรับ Jayine Cassette Mini ตัวนี้เนี่ยคอนเซปต์เขาเลยคือ Timeless Transparent Design เพราะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ทำทุกอย่างให้ดูโปร่งใสที่สุดและไร้กาลเวลาด้วยนะครับ ที่เราชอบมากๆเลยก็คือความโล่งสบายตา เพราะเขาจะซ่อนสายไฟทั้งหมดอย่างมิดชิด ถ้ามองเข้าไปดีๆ จะไม่เห็นสายไฟเลย จะมีแค่สายเล็กๆ ตรงข้างๆ ดอกลำโพงไว้เชื่อมต่อกับลำโพงเท่านั้นครับ สำหรับไซส์ลำโพงนะครับก็เรียกได้ว่าพอดีไม่ใหญ่มาก จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าคล้ายๆกับเทปคาสเซ็ตเลยครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยชั่งดูจะอยู่ที่ประมาณโลครึ่ง ก็ถือว่าหนักพอสมควรเลยสำหรับลำโพงพกพาตัวเท่านี้ครับ ในเรื่องวัสดุตัว body จะเป็นพลาสติก PC ผิวก็จะด้านเล็กน้อยนะครับ ด้านหน้าจะโชว์ดอกลำโพง 2 ดอกเปลือยๆเลย ส่วนด้านหลังจะเป็นพลาสติกใสแบบเพล็กซิกลาสเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆทั้งแผ่นเลยนะครับ เรื่องงานประกอบเนี่ยก็ทำออกมาได้แน่นหนาทนทาน และถ้าสังเกตดีๆที่ด้านหลังนะครับ เขาจะซ่อนพอร์ตการเชื่อมต่อไว้สำหรับเสียบชาร์จ ถ้ามองขึ้นมาอีกนิดก็จะเจอช่อง AUX 3.5 ไว้สำหรับเสียบฟังเพลงก็ได้นะครับ และที่ด้านใต้เนี่ยก็จะมีขาตั้งลำโพงมาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับแผ่นยางทำให้เวลาเราตั้งลำโพงก็สามารถตั้งได้อย่างมั่นคงครับ ส่วนการควบคุมเนี่ยก็จะอยู่ที่ knob ฝั่งขวา มีแค่ปุ่มเดียวมินิมอลมากๆครับ ใช้หมุนเพิ่มลดเสียง หรือว่าจะกดลงไปใช้ควบคุมลำโพง แล้วก็ควบคุมเพลงก็สามารถทำได้ครับ สำหรับการเชื่อมต่อตรงนี้หลักๆใช้บลูทูธเวอร์ชัน 5.3 ก็เป็นรุ่นใหม่ที่ให้ความเสถียรมากๆครับ โดยการเชื่อมต่อก็กด 3 ครั้งที่ปุ่ม knob แล้วเลือกเชื่อมต่อกับ Cassette Mini ได้เลยครับ หรือถ้าใครขี้เกียจเชื่อมต่อบลูทูธก็เสียบสาย aux 3.5 ที่ด้านหลังได้ครับ ต่อที่สเปคแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา 5,000 มิลลิแอมป์เล่นเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุดที่ 8 ชั่วโมง และถ้าเปิดดังที่สุดจะอยู่ได้ 4 ชั่วโมงครับ มาดูเรื่องเสียงของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นเลยให้ดอกลำโพงมา 2 ดอก เป็นดอก Full Range ขนาด 3 นิ้ว 1 ตัว อันนี้จะอยู่ที่ฝั่งขวานะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะทำหน้าที่เป็น Passive จะช่วยขับเสียงเบสโดยเฉพาะเลยนะครับ กำลังขับทั้งหมดสูงสุดได้ที่ 16 วัตต์ และตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์ ซึ่งโทนเสียงโดยรวมของเขานะครับ เปิดฟังดูก็จะออกโทนสว่างและก็ฟังสบายมากๆ และด้วยความที่ driver ตัวนี้ไม่ใหญ่มาก ตัวเบสก็จะมาแบบบางๆเบาๆ Impact ไม่แรงมากนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นโทนแบบ clean ๆฟังเพราะๆ ยังไงลองไปฟังเสียงกันดูครับ
Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. I try to stay into outgrowing.
I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess, and you tell me to confess. Shining, shining 그대에게 보여주긴 싫은데 Shining, shining 눈치도 없이 내 두 눈이.
Sit back, enjoy the ride. We're on our way. One track, no turning back. Forget yesterday. Unknown destination, aiming for the sky. So high, so high.
I cannot picture us losing. I'm sharp when I shoot it, the world is my tutor. She wanna lay block in public, but know that I'm published, we settle for safety. Not in the street, but I'm on the same muscle that schedule been driving her crazy. They talk like they know me, but know that they bluffing unless it's somebody that pays me. Keep minding your business, the money been printed, my nigga just gotta go get it.
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ฟังเสียง เรียกได้ว่าเป็นลำโพงที่เน้นฟังสบายมากๆ เสียงกลางและเสียงสูงเนี่ยจะมีความเคลียร์ สะอาด เนื้อเสียงออกโทนสว่างครับ ย่านสูงจะมีความใสชัด แต่จะทอดไปได้ไม่ยาวมาก ส่วนเวทีเสียงเนี่ยบอกเลยว่าขนาดไม่กว้างไม่ใหญ่มากครับ เครื่องดนตรีต่างๆจะวางเรียงชิดติดกันเลย ทำให้เสียงเนี่ยค่อนข้างบิดเบียดกันเล็กน้อย โดยจะมีเสียงร้องเด่นอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนเสียงเบสก็อย่างที่บอกเลยว่ามาแบบบางๆ Impact ไม่เยอะมาก จะเน้นไปที่เบสนุ่มๆ เหมาะกับฟังเพลงแนวสบายๆ มากกว่าเพลงเน้นเบสครับ ก็เลยเหมาะกับการฟังเพลงที่เปิดคลอๆอย่างพวกแจ๊ส อะคูสติก หรือว่าเพลงป๊อปก็ฟังได้ดีเลยครับ ก็สรุปกันเลยนะครับกับ Jayine Cassette Mini ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลำโพงที่มาในดีไซน์แบบใสกริ้ง โชว์ให้เห็นเพียงแค่ดอกลำโพงเท่านั้น พวกงานประกอบเนี่ยเนียนกริบเลยครับ เก็บได้มิดชิดทั้งพวกสายไฟ แผงวงจรภายในทั้งหมดไม่มีให้เห็นเลยครับ เอาไว้ตั้งตรงไหนของบ้านก็การันตีด้วยความมินิมอลขั้นสุด เหมาะมากๆกับคนที่อยากจะหาลำโพงดีไซน์สวย และก็ราคาดีมาวางไว้ในห้องนั่งเล่น เปิดเพลงคลอๆเอาบรรยากาศมากกว่าจะใช้ฟังเพลงแบบจริงจังนะครับ ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆในราคา 4,990 บาท ส่วนข้อสังเกตก็จะมีเล็กน้อยตรงที่ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักอาจจะเยอะไปนิด และอีกเรื่องก็คือเรื่องเบสที่ก็ให้มาค่อนข้างน้อยเลยครับ ซึ่งตรงนี้ใครที่อยากได้เบสที่สะใจกว่านี้เขาก็จะมีรุ่นใหญ่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นคาสเซ็ตเสียงดีกว่าตัวใหญ่กว่าแล้วก็สวยด้วยครับ รุ่นใหญ่ราคาก็จะอยู่ที่ 8,990 บาทครับ และถ้าสนใจลำโพง Jayine Cassette และ Cassette Mini นะครับ พวกเราก็แนบลิงก์ไว้ด้านใต้วิดีโอแล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไงลองเข้าไปดูได้นะครับ ทางเราก็จัดโปรค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา Mercular ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ gadget ที่ใช่ ยังไงก็ Mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ